สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มคงกระพันครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดหรือ FC ท่านใดนะครับกำลังหนักใจกับปัญหาค่าไฟจากเครื่องปรับอากาศที่สูงเหลือเกินนะครับผมขอแนะนำอุปกรณ์อัจฉริยะชิ้นหนึ่งครับนั่นก็คือ EcoTech ครับอุปกรณ์อัจฉริยะชิ้นนี้นะครับจะช่วยให้ท่านผู้ชมนะครับสามารถลดค่าไฟจากเครื่องปรับอากาศได้มากถึง 20 ถึง 40% เลยทีเดียวนะครับและแน่นอนว่ามันสามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศได้อย่างน่าอัศจรรย์อีกด้วยครับและที่สำคัญที่สุดนะครับอุปกรณ์อัจฉริยะชิ้นนี้นะครับจดสิทธิบัตรโดยคนไทยจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาโดยคนไทยนะครับน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยครับและสิ่งนี้นะครับผมลองใช้ที่บ้านและออฟฟิศแล้วนะครับได้ผลดีจริงๆครับช่วยประหยัดค่าไฟจากเครื่องปรับอากาศได้เยอะเลยทีเดียวถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้ามาได้นะครับที่ bestitem.co หรือ line @bestitem นะครับจากเดิม 7,500 บาทแต่หนุ่มคงกระพัน official นะครับให้ราคาพิเศษครับเพียง 4,900 บาทเท่านั้น EcoTech ประหยัดไฟลดโลกร้อนช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศสุดยอดครับ
เล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้เป็นเรื่องราวจากคุณลุงเทศ จินนะนะครับ อดีตพรานป่าผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเขาไว้ในหนังสือ เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมวยป่า จะเป็นอย่างไรไปฟังเรื่องราวจากคุณลุงเทศกันเลยครับ หมูป่าปราดเปรียว ว่องไวว่ายน้ำเก่งกว่าเสือโคร่ง มันกินหัวพืชเกือบทุกชนิด ยกเว้นหัวข่า หัวกลอย หัวย่าง นอกจากชอบกินหัวพืช หมูป่ายังชอบกินหน่อไม้เป็นที่สุด ตัวกระผมเคยพบหมูโทนตามเก็บกินเศษหน่อไม้อยู่หลังโขลงช้าง เคยเจอฝูงหมูป่าช่วยกันไถปากงัดขอนไม้ ไล่งูออกมาจากที่ซ่อน มันช่วยกันกัดกินงูจงอางกันอย่างตะกละ ดงผากเนินแห่งหนึ่งทางทิศเหนือ เชื่อมเขากระทิงและเขาล้น ซึ่งมีห้วยชำยางแบ่งเขตกันชนอยู่ ตัวกระผมกับทิศช่วงมานอนกลางป่าโปร่งกะว่าจะยิงเก้ง สมัน หรือแม้แต่กวางเพียงตัวเดียวเท่านั้น ป่าแห่งนี้เป็นถิ่นของเสือดาว พวกเราจึงไม่จำเป็นต้องขัดห้างนอนบนต้นไม้ ตัวพวกกระผมในขณะนั้นก็ล่าสัตว์มานานพอสมควร ความขลาดกลัวนั้นไม่มีอยู่ในใจอยู่แล้ว พวกผมรู้สึกเป็นอิสระเหมือนอยู่ตามลำพังในทุ่งกว้าง เพื่อป้องกันงูพิษที่อาจจะเลื้อยเข้ามากัดขณะที่เรานอนหลับ ทิศช่วงจึงก่อกองไฟ5กองไว้รอบๆ ปูใบสะเดาสดลงบนพื้นเพื่อเป็นที่นอน และเป็นการป้องกันยุงป่าที่จะปล่อยเชื้อมาลาเรีย ทิศช่วงไม่ชอบล่าสัตว์ใหญ่ ชอบดักแร้วไก่ป่า หรือแม้แต่กระรอก กระแต อย่างมากเขาก็ใช้เพียงไฟฉายยิงเม่นซึ่งแอบมากินหัวมันเทศในตอนกลางคืนนานๆครั้งหนึ่งก็จะขอร้องให้กระผมพามานอนกลางป่าเพื่อล่าสัตว์ใหญ่สักทีหนึ่งทิศช่วงก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับขณะที่เปลวไฟสีส้มมอดดับไปไม่นานขี้เถ้าก็อมถ่านกลิ่นควันไฟเผาไหม้ใบไม้ก็ฟุ้งกระจายไปทั่วงูพิษก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้ที่นอนของเราแน่นอน ทะเลหมอกสีขาวมัวลอยอยู่น้ำค้างหล่นเปาะแปะกลบเสียงบางใหญ่ที่ร้องครางอยู่บนเขาขณะที่ลมหนาวโชยดอกกล้วยไม้ก็ส่งกลิ่นหอมสดชื่นมันปลุกให้ตัวกระผมลุกขึ้นมาชนดุ้นฟืนผิงไฟเพราะบางทีมันก็หนาวจนไม่อาจจะนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนบางได้อีกต่อไป ขณะที่เรานั่งกอดเข่าโอบกองไฟสัตว์ป่าตัวหนึ่งก็ร้องคำรามขึ้นมันคำรามเป็นเหมือนการจะตอกย้ำความโกรธเคืองทิศช่วงมองดูดาวลูกไก่ที่เคลื่อนไปทางทิศตะวันตกเขากระซิบที่หูของกระผมว่าใกล้จะถึงเวลายามสามแล้วนกกระปูดในดงไผ่ร้อยข้อมันร้องเสียงดังรับกันเป็นทอดๆไก่ป่าขันเจ้ยแจ้ว แต่มันจะขันเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วมันก็หยุดขันพวกเราล้มตัวลงนอนข้างกองไฟฟังเสียงกบเสียงเขียดครางตอนกลางคืนเหยี่ยวกลางคืนก็ร้องครางเสียงดังต่อจากนั้นก็มีเสียงปัวปัวสองสามหน ทิศช่วงฉายไฟสว่างวาบ แสงไฟไปกระทบกับดวงตาคู่สีเขียวมันสู้แสงไฟเห็นเหยี่ยวตัวหนึ่งมีขนรอบคอสีน้ำตาลลายขาวเป็นจุดกลมแต้มขนอยู่ตัวป้อมหม้อต้อเหมือนแม่ไก่อูจะงอยปากงุ้มที่มีไว้จิกสัตว์เลื้อยคลานในปากของมันก็มีสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆตัวหนึ่งมันดิ้นกระเดวกระเดวเหยี่ยวจิกลงกลางตัวอีกสองสามหนแล้วมันก็ดึงถึงลำตัวจนขาดเป็นชิ้นแล้วก็กลืนหายเข้าไปในปาก ทิศช่วงกระซิบว่ามันน่าจะเป็นลูกงูจงอางตัวกระผมใจหายวูบงูพันนี้กัดทิศจันจนเป็นศพนอนแผ่ราอยู่ริมหนองน้ำหลังบ้านมาแล้ว พิษของมันเข้าเส้นเลือดมันจะแผ่ซ่านเพียงไม่ถึง5 นาทีคนและสัตว์ที่ถูกกัดก็จะหมดลมหายใจอย่างง่ายดาย ดงแห่งนี้เลี้ยงกระรอกกระแตกระจ้อนวิ่งยุบยับไปหมดบนกิ่งไม้ลำธารก็เลี้ยงกบภูเขาเขียดหัวเขียวร้องอ๊อบแอบทั้งคืนมีกิ้งก่ายักษ์ตัวยาวประมาณ1 ฟุตอยู่ในดงซึ่งก็เป็นอาหารของงูและเหยี่ยวได้ถ้ามันมาเจอเข้า ชายดงผากและริมลำธารจึงมีอสรพิษหลายพันอาศัยอยู่อย่างชุกชุม เหยี่ยวกลางคืนมันยังคงฉีกกินเนื้องูอยู่อย่างเอร็ดอร่อยแล้วก็คลายกรงเล็บทิ้งเศษเนื้อลงมาข้างล่างแล้วมันก็บินร่อนหายเข้าไปในดงมืด ต่อมาเราก็ได้ยินเสียงเหยี่ยวครางเป็นช่วงๆกระผมรู้โดยความชำนาญว่ามีสัญญาณอันตรายจึงไม่อาจมองข้ามรหัสป่าไปได้ ปกติจะได้ยินเสียงเหยี่ยวกลางคืนพันนี้ไม่บ่อยนัก เสียงสัตว์ตัวเดิมมันคำรามอีกครั้งหนึ่งเมื่อเงียบเสียงลงสัก 2-3 อึดใจเสียงร้องวิดแหลมเล็กก็ดังสวนขึ้นมาข่มทันทีทิดช่วงกระซิบว่านั่นน่าจะเป็นเสียงของงูเหลือม นกกระปูดร้องปุดปุดบอกเวลาใกล้สว่างไก่ป่าขันเพรียกเสียงดังแล้วมันก็รับกันเป็นทอดๆหมาในหอนขึ้นในดงเขากระทิงทิดช่วงมองดาวประกายพฤกษ์สูงขึ้นพ้นทิวป่าแล้วอีกไม่เกิน2 ชั่วโมงแสงทองของวันใหม่ก็จะทาบขอบฟ้า เมื่อเสียงคำรามสงบลงไก่ป่าก็เริ่มขันประปรายเสียงคำรามห้างึมก้องสะท้อนดงผากไม่กี่อึดใจไม้แห้งหักผางก็หล่นตุบตับเสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้งและมันก็เป็นเสียงที่สูงผิดปกติในครั้งนี้ผสมผสานกับเสียงใบไม้แห้งหักโผงผาง ก้อนหินกลิ้งคึกคึกลงมาจากตะลิ่งไหลลงไปในน้ำน้ำกระเซ็นซ่านจอมแจมในเวลายามมืดค่ำเช่นนี้มันคืออะไรกัน เรานั่งผิงไฟแล้วก็ฟังเสียงลึกลับทิดช่วงถามอย่างร้อนรน เทศมึงลองเดาดูหน่อยสิว่านี่มันเสียงอะไรวะฮะ ถ้าเสียงห่างึมแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นเสือนะแต่ถ้าเสียงวิดวิดฉันคิดว่าน่าจะเป็นงูเหลือมว่ะ เราเป็นคนบ้านป่าคุ้นเสียงงูเหลือมที่เลื้อยเข้ามาขโมยไก่ในเล้าเป็นอย่างดีชินกับเสียงร้องวิดของมันตั้งแต่จำความได้บางครั้งงูเหลือมก็ร้องกระตากเหมือนแม่ไก่มันหลอกอีเห็นและหมาป่าให้เข้ามาใกล้ๆมันมันจะได้รัดแล้วก็กินเป็นอาหาร ทิดช่วงได้ยินอย่างนั้นถึงกับตาลุก เฮ้ยเสืออะไรวะ เสือโคร่งหรือว่าไอ้ดำไอ้ดาว ทิดช่วงถามด้วยอาการเริ่มจะตกใจเล็กน้อย ถ้าไม่ใช่ไอ้โคร่งก็คงเป็นไอ้ดำหรือไอ้ดาวนั่นละรุ่งแจ้งเดี๋ยวเราก็รู้เองเว้ยทิดช่วงลุกลี้ลุกลนมองซ้ายมองขวาเขาผละกองไฟเดินสวบๆไปที่กอผากดึงลำผากแห้งประมาณ10 ท่อนมากองรวมกันเงื้อคมมีดปลายฉับไปที่ลำผากอ่อนจับตอกผิวอ่อนทั้งเหนียวทั้งแข็งมัดรวบเป็นท่อนเท่าน่องแล้วเขาก็ทิ่มปลายเข้าไปในกองไฟไม่ถึงครู่เปลวไฟก็ติดโชติช่วงชัชวาลเขาถือไว้ในมือแล้วก็บอกว่า เทศไปเอาไงเอากันวะไปดูกัน ทิดช่วงวางท่าทางขึงขังยื่นไฟฉายให้กระผมแล้วก็ไปกินอะไรมาก็ไม่รู้ดูเหมือนจะใจกล้าเกินกว่าเหตุ เราสองคนเดินฝ่าฝอยหมอกทวนน้ำขึ้นไปทางเหนือฝูงปลากั้งดีดน้ำป๋อมแปมน้ำในบวกกระเพื่อมเป็นระลอกปลากั้งตัวโตเท่าด้ามมีดหลบเข้าไปในหลืบหิน มีอยู่ช่วงหนึ่งเราลุยน้ำลึกเกือบถึงเข่าไกลเกือบ20 เมตรเราไม่กล้าเหยียบพงหญ้าเพราะบริเวณนั้นน่าจะมีงู พอใกล้จะถึงโขดหินใต้ร่มมะค่าโมงในลำน้ำแห่งนั้นแสงไฟฉายก็ดันไปทิ่มตาหมีหมาตัวดำปีเจ้าหมีหมามันหยุดชะงักกินยอดผักกูดอยู่มันเห็นแสงไฟมันก็คำรามโคกทิดช่วงชูดุ้นไฟควันขโมงไปข้างหน้ามันจึงเดินหลบเลี่ยงขึ้นตลิ่งหายไปหลังโคนต้นไม้ใหญ่เจ้าหมีหมามันยังคำรามงึ่มง่ำอยู่แทรกด้วยเสียงหายใจฟืดฟัดกิ่งไม้แห้งยังคงหักกรอบแกรบอยู่อย่างเดิม บางครั้งมันก็ทิ้งช่วงไปหลายอึดใจ ตัวกระผมหนาวคางสั่นงักงักอย่างทรมานจึงรีบเดินให้พ้นสายน้ำเย็นเยียบนำห่างทิดช่วงออกไป นกเขาดงตัวหนึ่งบินถลาร่อนผ่านหน้ามันบินตามเล่นแสงไฟไปไกลกว่า10 เมตรพอเดินพ้นครึ้มใบมะค่าโมงมันก็ผละหนีพวกเราไป ขณะที่กระผมก้มหลังเอียงปากกระบอกปืนหลบกิ่งไม้แสงไฟก็ปะทะกับตาสัตว์ปีกตัวหนึ่งที่เกาะอยู่บนลำผาก ทิดช่วงฉุดมือของกระผมให้ส่องไฟทิ่มไปที่ตามันเขาวางคบไฟพาดกับกิ่งไม้ง้างสายหน้าไม้ขึ้นมายันลูกอยู่บนหลุมหยักกลางคันไม้แล้วก็เตรียมตัวเล็งหมายไปที่หน้าอกของเจ้าสัตว์ปีกตัวนั้น เสียงดังเพ่งปลายลูกหน้าไม้เสียบอกไก่ป่าตัวนั้นหงายพลึงร่วงลงมากองอยู่ใกล้กอผากมันน่าจะเป็นไก่ตัวผู้งอนสีแดงเข้มเดือยโผล่ยาวประมาณครึ่งเซนติเมตรอายุของมันน่าจะประมาณ6 เดือนอยู่ในวัยเริ่มหัดขันลูกหน้าไม้แม่นเป้าเหมือนจับวางไก่ป่าในฤดูหนาวนั้นเมื่อเกาะอยู่บนคอนมันจะไม่ตกใจง่ายเหมือนมันคุ้ยเขี่ยหากินในตอนกลางวัน วันนี้เราคงได้ไก่เป็นอาหารมื้อเช้าซะแล้ว ดงผากปนดงเป้งแซมด้วยเครือหวายขมมันไม่ค่อยรกเท่าไหร่เลยออกไปก็เป็นดงหญ้าเหลาแล้งซึ่งอยู่บนเนินเตี้ยซอกหินหลายแห่งเป็นแหล่งที่หลบซ่อนของงูดีนัก กอผักกูดยอดอุบอวบก็ขึ้นคลุมสองฟากลำธารผักป่าพันนี้เป็นอาหารอันโอชะของพวกหมีเก้งสมันกวางแม้เลียงผาก็ยังชอบลงมากินเป็นบางครั้ง เมื่อสัตว์เนื้อชุกชุมสัตว์อย่างเสือหรืองูเหลือมก็ชุกชุมตามไปด้วย เรามาถึงเวทีต่อสู้ในขณะที่ดาวประกายพฤกษ์ส่องแสงจางแสงทองทาบขอบฟ้าจวนจะเช้าแล้วไก่ป่าขันเจ้ยแจ้วกระชั้นทีกระรอกขาวร้องคอกคอกชีวิตพงไพรก็เริ่มสดชื่นขึ้นมาทันที เราไม่ชอบสูดกลิ่นอับชื้นจึงเดินอ้อมกอหวายขมมาหยุดยืนอยู่ที่บนเนินกว้างประมาณ1 ตารางวา เวทีเลือดรออยู่บนเนินแล้วใต้ร่มมะพลับเมื่อแสงไฟฉายทิ่มไปตรงนั้นพวกเรามองเห็นงูเหลือมตัวโตเท่าต้นกล้วยมันกำลังรัดเสือดาวไว้ในวงขนดขาหลังของไอ้ดาวเหยียดตรงเราเกือบมองจะไม่เห็นตัวมันแล้วด้วยซ้ำในขณะเดียวกันไอ้ดาวก็ฝังเขี้ยวลงบนลำตัวของงูตรงช่องคอมันขย่ำแล้วขย่ำอีกสะบัดซ้ายสะบัดขวาเลือดแดงฉานทะลักปรีคาวตลบ การโรมรันโดยมีชีวิตเป็นเดิมพันนั้นมันน่าจะดำเนินมาแล้วเป็นเวลากว่า2 ชั่วโมงทั้งคู่ดูอ่อนแรงลงไปมากโดยเฉพาะไอ้ดาว ตาของมันถลนมันดิ้นระทวยเหมือนหมดกำลังที่จะดิ้นทุรนทุรายเจ้างูเหลือมยักษ์แลบลิ้นแผลบๆหัวส่ายโงนเงนแม้ว่ากลางลำตัวของมันจะถูกกัดเป็นแผลเวอะหวะหลายแห่งแต่มันก็ยังไม่ยอมคลายขนดที่รัดศัตรูของมันเอาไว้ แกคิดว่ามันจะเป็นยังไงวะไอ้เทศฉันว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะเสมอกันในมวยคู่นี้นะ <laughs> แล้วแกให้คะแนนฝ่ายละกี่คะแนนล่ะ ตัวกระผมนึกสนุกก็เลยถามทิศช่วงออกไป <laughs> จะกี่คะแนนแล้วฝ่ายละ0 คะแนนกันแล้วกันวะ <laughs> ไอ้ดาวเนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบทีแรกนะ งูได้แผลเวอะหวะหลายแห่งเลือดไหลมากแต่ไอ้ดาวมันคงจะเละไปทั้งตัว สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็คือกระดูกกระเดี่ยวคงหักหมดแล้วมันไม่น่าจะเดินได้อีกต่อไป หลังจากวิจารณ์มวยแล้วก็ชมมวยอยู่นานพวกเราก็ผละจากคู่มวยฉายไฟไปรอบบริเวณเห็นเครือหวายขมหักเอ็นลู่เฟิร์นหลายต้นหักกลางลำพงนอแยกนอกระทือแหลกลานลงมาถึงร่มมะพลับใบไม้แห้งถูกกวาดมารวมกันไว้เป็นหย่อมๆแสดงว่าสัตว์ทั้งคู่เริ่มโรมรันกันบนเนินป่ารกลงมาถึงตีนเนินริมลำธารคงจะฟัดกันอย่างจ้าละวันอุตลุดอยู่นานแล้วบางทีไอ้ดาวอาจจะทุ่มแรงปะทะที่เหนือกว่าสะบัดจนงูกลิ้งหลุนๆลงมาจากเนินสูง มันคงจะกลิ้งลงมาด้วยกันในขณะที่งูก็รัดไอ้ดาวก็กัดต่างคนต่างฟัดเพื่อจะเอาชนะ เมื่อไฟฉายกราดลงไปที่กอผากใกล้กับโขดหินริมลำธารผมสังเกตเห็นลำผากแห้ง 2-3 ท่อนหักตกลงมาหินก้อนโตเท่าลูกมะพร้าวก็กลิ้งตกลงไปที่ริมตลิ่งทับกอผักกูดจมน้ำ ทิดช่วงฉุดมือกระผม เฮ้ย เทศตัวอะไรอยู่บนกิ่งไม้กิ่งนั้นน่ะ ไฟฉายทิ่มไปที่ตาสัตว์ตัวหนึ่งเราถึงกับตกตะลึงอีกครั้ง มันเป็นตาของสัตว์ขนาดกลางตัวโตกว่าเก้งเล็กน้อยแผงขนบนลำคอสีออกน้ำตาลไหมเขาทั้งคู่ยาวประมาณ6 นิ้วลำตัวพาดอยู่บนง่ามกิ่งล่าง เมื่อเราเพ่งมองพินิจโดยถี่ถ้วนแล้วปรากฏรอยเล็บเสือดาวจิกลงบนเปลือกสด ห่างออกไปประมาณ1 ฟุตครึ่งยางสีขาวของต้นไม้ต้นนั้นยังคงเปรมเลือดสีแดงข้นหยดเป็นวงอยู่รอบๆเมื่อมองดูกิ่งไม้ใหญ่ที่เอ็นคร่อมลำธารปลายกิ่งเท่าน่องพาดอยู่บนขอนไม้แห้งหักล้มมาทับกอผากอยู่ด้านล่างตัวกระผมก็จึงคาดเดาเหตุการณ์นี้ได้อย่างไม่ยากว่าไอ้ดาวมันคงคาบเหยื่อขึ้นมาบนกิ่งไม้กิ่งนี้มันคงนอนซุ่มอยู่บนโขดหิน มันคงลากเหยื่อเป็นเจ้ากวางขนาดย่อมตัวนี้ขึ้นมากินแล้วไอ้เหลือมมันคงสูดกลิ่นเหยื่อเสือดาวมันจึงเลื้อยขึ้นมาหมายจะกินด้วย เสือดาวแสดงตัวเป็นกรรมสิทธิ์ทั้งคู่จึงสู้กันแล้วไอ้ดาวก็พลาดท่าถูกรัดอยู่ในวงขนดของงูเหลือมแล้วมันก็สู้กันอย่างพัลวันตะลุมบอลกันไปตะลุมบอลกันมาดิ้นรนกันอย่างสุดแรง ทั้งคู่คงจะกลิ้งไปทับกอผักกูดล้มราบที่ชายน้ำ จากนั้นงูเหลือมมันคงจะลากเสือดาวถูลู่ถูกังขึ้นมาบนตลิ่งอีกครั้งหมายจะเขมือบเป็นอาหารแล้วมันก็คงตะลุมบอลมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนั้นขึ้นลงไปมาจนป่าราบไปหมดจนพวกเรามาเจอมันนั่นแหละครับ ทิดช่วงปีนขึ้นไปดึงเหยื่อเสือดาวลงมาวางที่โคนต้นไม้ปรากฏว่าไอ้ดาวแทะกินตับไตไส้พุงม้ามจนไม่เหลือหรอเหลือแต่กล้ามเนื้อล้วนๆ ธรรมชาติของเสือดาวมันขึ้นต้นไม้เก่งพอๆกับเสือดำเมื่อมันล้มเหยื่อได้มันจะแทะกินเครื่องในก่อนหากมันไม่อิ่มมันก็จะแทะกินเนื้อจนอิ่มส่วนที่เหลือมันก็จะคาบขึ้นไปบนกิ่งไม้สูงแล้วก็พาดเอาไว้ หมาในหมาจิ้งจอกจะได้ไม่สามารถมาขโมยเหยื่อของมันไปกินได้ ทิดช่วงมัดรวบขากวางหรือเจ้าเก้งหม้อตัวนั้นหิ้วจนตัวเอ็นเดินเฉียดคู่มวยซึ่งยังไม่ยอมพ่ายแพ้กันอยู่ ตัวกระผมล่าเนื้อเก้งหม้ออยู่ชายน้ำใกล้ที่พักแรมเห็นไกลๆก็นึกว่าเป็นเจ้าลูกกวางแต่เมื่อดูใกล้ๆแล้วมันคือเก้งหม้อนี่เองรสชาติก็คงไม่เลวอร่อยน่าดูเหมือนกัน ทิดช่วงพาลำผักสดวางขวางเป็นแผงสำหรับย่างเนื้อเราได้ยินเสียงครางดังขึ้นที่ผากบนเนินต่อมาก็มีเสียงคุยดินเสียงเคี้ยวปากกรวบกรวบตัวกระผมก็กระซิบบอกทิดช่วงว่าสงสัยแม่หมูป่าคงพาลูกมาเดินหากินอยู่บนไหล่เขาปากมันคุยกินหัวแห้วที่ชายดงทำให้เสียงดังได้ยินเสียงมาถึงตรงที่เราอยู่ ทิดช่วงพลิกก้อนเนื้อวางบนแผงย่างชนดุ้นไฟให้ลุกวอมแวมตัวกระผมพึ่งหนังเก้งหม้อพาดบนลำผากแล้วเหตุการณ์หฤโหดก็อุบัติขึ้นหมูตัวหนึ่งมันคำรามขึ้นสองหนพร้อมกับเสียงไม้แห้งหักหมูอีกหลายตัวก็ครางกันสนั่นดงพร้อมๆกับเสียงไม้แห้งหักดังกรวบกราบเถาวัลย์ใบสดที่เลื้อยคลุมดินอยู่ทั่วไปก็ถูกเหยียบถูกแหวกดังกล่าวเสียงลุยน้ำโครมครามต่อเนื่องกัน ทิดช่วงมองตากระผมเหมือนจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นตัวกระผมไม่ตอบแล้วก็กางฝ่ามือรับไออุ่นจากกองไฟอยู่อย่างนั้น ช่วงนั้นเป็นตอนเช้าสายหมอกหนาทึบยังคงปลิวซอกซอนไปทั่วป่าเขาน้ำค้างยังคงร่วงเผาะแผะไก่ป่าระเริงไพรขันสนั่นดงหมูหลายตัวคำรามขึ้นตรงตำแหน่งที่งูกับเสือต่อสู้กันทิดช่วงมองหน้ากระผมอีกแล้วก็บอกว่า ลุกขึ้นเหอะเทศไปดูกัน โอ้ยนั่งอยู่ข้างๆกองไฟแท้ๆเนี่ยข้ายังเกือบจะแข็งตายอยู่แล้วจะไปไหนอีกล่ะ โถ่อีไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ยอยากจะดูหมูกับงูกัดกันไงหรืออาจจะเป็นงูคาบหมูก็ได้นะเว้ยไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆโดยเฉพาะกูเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนี่ว่าไปดูกันเถอะ แม้ไม่เต็มใจนักแต่ก็ต้องจำใจยอมตามทิดช่วงทิดช่วงหยิบปืนส่งให้กระผมเขารีบก้าวยาวสวบๆถือไม้ท่อนยาวกระชับมือไปด้วยคอยฟาดใบเถาวัลย์ที่เลื้อยขวางหน้าแล้วก็เป็นการป้องกันงูซึ่งอาจจะซ่อนตัวอยู่ เขาเป็นพรานที่รอบคอบป้องกันอันตรายได้ดีอาจจะดีกว่าพรานหลายคนซะอีก พอเดินมาถึงลำธารเราก็นั่งซุ่มอยู่ใกล้โคนไม้มองไปใต้ต้นมะพลับเห็นหมูรุ่นตัวหนึ่งวิ่งหายเข้าไปในร่มกอหวายขมในที่นั้นมีหมูหลายตัวครางร้องอิดอิดเหมือนจะเคี้ยวอะไรกินอยู่ ทิดช่วงเดินเป็ดข้ามลำธารไปยังฝั่งตรงข้ามตัวกระผมก็รีบตามไป เราเห็นหมูสองตัวกำลังชักกระเยาะงูเหลือมยาวไม่ต่ำกว่า20 ฟุตอยู่ใต้พุ่มน้ำดอนอีกสองตัวก็วิ่งลอดพุ่มน้ำกัดตรงกลางลำตัวกระชากออกมาข้างนอกพุ่มเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อยพวกมันครางอิดอิดตลอดเวลา ทิดช่วงชี้มือไปที่โขดหินมันมีใต้ร่มไม้อยู่ที่ตรงนั้นห่างจากเจ้าหมูป่าตัวเคืองไม่เกิน10 เมตรแม่หมูกับลูกหมูยืนกันเป็นวงกินอาหารอยู่ลูกหมู 2-3 ตัวถึงลากเหยื่อถอยหลังไปมาในขณะที่หมูรุ่นส่วนใหญ่ก็ครางอิดอัดอิดอัดแล้วก็วิ่งเหยาะเหาะดักหน้าดักหลัง หลังจากเจ้าตัวใหญ่ผละจากเหยื่อออกมาหมูรุ่นกว่า10 ตัวก็วิ่งกรูออกมาจากที่ซ่อนแล้วก็เข้าไปงับเหยื่อกินอย่างอร็ดอร่อย ตัวกระผมจ้องตัวจ่าฝูงมันโตเท่าหมู่บ้านหนักไม่น่าจะน้อยกว่า80กิโลปากเสี้ยมแหลมขนบนหลังเหยียดตรงขาเล็กแต่แข็งแรงปราดเปรียวมันผละเหยื่อเดินเฉียดกลุ่มลูกหมูออกมาแล้วก็ยืนสะบัดหัวอยู่กลางที่โล่งแสงแดดอ่อนแผ่วเบาก็สาดส่องไปที่ตัวมัน สังเกตเห็นเขี้ยวสลักสีขาวยาวประมาณ2 นิ้วงอกออกมาจากง่ามปากพรานป่าบางคนเคยยิงจ่าฝูงของหมูป่าบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ตามรอยเลือดไปไม่เกิน3 กิโลเมตรพอตามไปทันจ่าฝูงที่หุบเขามันวิ่งชาร์จเข้าใส่พรานผู้นั้นทุ่มน้ำหนักเข้ามาหาพรานอย่างดุร้าย เขี้ยวงงสลักขาวเสยที่ใต้สะดือพรานผู้นั้นล้มทั้งยืนถึงแม้ปืนในมือจะลั่นเปรี้ยงจ่าฝูงจะวิ่งหนีไปได้แต่พรานผู้นั้นก็ต้องเสียชีวิตอยู่กลางหุบเขานั่นเองนี่คือเรื่องเล่าและเป็นอุทาหรณ์แห่งการยิงหมูโทนโดยไม่ถูกจุดตายและมันก็เป็นสิ่งที่พรานป่าทุกคนจะต้องบอกต่อๆกันให้รู้ถึงอันตรายของหมูโทนหรือหมูป่าที่ตัวใหญ่เช่นนี้ ตัวกระผมปฏิเสธทันทีเมื่อทิดช่วงบอกให้ยิงมันเพราะเรื่องราวที่ผมได้เคยรับรู้มานั่นเอง ต่อมาจ่าฝูงก็เลียบลำธารหายเข้าไปหลังโขดหินแม่หมูผละจากเหยื่อ หมูรุ่นกระจายเข้าไปในดงแล้วก็คุ้ยกินเหยื่อของมัน บางตัวก็ยังคงคุ้ยดินหาหน่อไม้กินที่ร่มไม้ด้านนอกเมื่อทิดช่วงก้าวสวบๆไปข้างหน้าหมูหลายตัวก็วิ่งเข้าไปในพุ่มหวายแล้วก็ลุยน้ำโครมคราม เจ้าโทนพาลูกฝูงข้ามลำธารผ่านเข้าดงลึกไป ทิดช่วงเดินเข้าไปดูเขาดึงซากอาหารของพวกหมูออกแล้วก็กวักมือเรียกให้กระผมเข้าไปดูพบโครงกระดูกงูเหลือมถูกทิ้งเกลื่อนเลือดสีแดงเปื้อนใบไม้เขาผละกระดูกงูตรงไปที่โขดหินหยิบไม้แห้งยาวประมาณ1 เมตรเขาเอาไม้เขี่ยโครงกระดูกหนึ่งพลิกไปพลิกมาแล้วก็พูดว่า ดูสิขนาดหัวไอ้ดาวยังเหลือแต่กระดูกเลยมึงช่วยดึงเครือเถาวัลย์มาให้กูหน่อยวะ เอาแล้วเอ็งจะเอาไปทำไมวะ ก็จะเอามามัดหัวกระโหลกไอ้ดาวนี่ไง ทิดช่วงผูกบ่วงเถาวัลย์เอากระโหลกของไอ้เสือดาวมาผูกเอาไว้แล้วก็หิ้วร่องแร่งกลับมาที่พักแล้วก็นำมาวางบนแผงย่างรวมกับเนื้อเก้งหม้อ เราเชื่อกันว่าเขี้ยวเสือดาวนั้นเป็นเครื่องรางป้องกันภูตผีได้เป็นอย่างดี สมัยนั้นหมออาคมเขาซื้อกันอยู่ในราคาเขี้ยวละ3 บาทแต่นี่มันเป็นราคาเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับส่วนกระดูกเสือดาวและกระดูกงูพวกเราก็ทิ้งเอาไว้ให้เม่นแทะกินตอนกลางคืน การเข้าป่าของผมและทิศช่วงในครั้งนี้เราได้พบกับเรื่องราววิถีของสัตว์ป่ามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเอาชีวิตรอดการต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว นั่นก็เป็นวิถีชีวิตของสัตว์ป่านะครับและระบบนิเวศในป่าที่ในสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นยังคงมีสัตว์ป่าชุกชุมและมีความสมบูรณ์มากในปัจจุบันนี้สัตว์ที่มีอยู่มีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นความหลากหลายธรรมชาติได้ลดน้อยลงไปเพราะสัตว์บางชนิดมันก็มีมากเกินไปเพราะอะไรนะเหรอครับเพราะสัตว์บางชนิดนั้นมันไม่มีศัตรูทางธรรมชาติที่จะมาคอยกำจัดมันมันก็จึงมีปริมาณเยอะมาก และสัตว์บางชนิดก็ต้องสูญพันธุ์ไปเพราะไม่สามารถปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ได้หรือไม่สามารถปรับตัวเมื่อป่าและธรรมชาติค่อยๆลดจำนวนลง ก็ฝากลูกๆหลานๆนะครับให้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาป่ารักษาต้นน้ำเอาไว้ให้สัตว์ป่าและเอาไว้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้เดินเที่ยวชมธรรมชาติและเป็นต้นน้ำสะอาดๆให้กับพวกเราได้ใช้ได้กินได้อยู่ดำรงชีวิตไปนานๆนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากหนุ่มคงกระพัน official นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและถ้าท่านผู้ชมอยากจะสนับสนุนสินค้าในคงกระพันสโตร์ก็สามารถทำได้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเรานอกจากจะได้ของดีติดตัวแล้วท่านยังได้ทำบุญได้ร่วมบุญกับวัดต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็ได้ให้กำลังใจและได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ